สิ้นสุดการรอคอยกับจอแบนที่เป็น Android สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนาย พี วัน Cardio นะคะ วันนี้เนี่ยจะมารีวิว แนะนำกับจอ Android ที่เป็นของแบรนด์นะคะ จากค่าย ALPINE ซึ่งตัวนี้จะเป็นจอ Android ที่เป็นรุ่น INE AW สี่ศูนย์เก้า เอส ซึ่งเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีขนาด สอง ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็จะมีขนาด เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้ในมารีวิวก็คือเป็นไซส์ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าจอ Android เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วตัวนี้จะสามารถใส่กรอบกับวิทยุที่เป็นไซส์ขนาด Android เก้า กับ สิบ นิ้วได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแรมพื้นฐานเลยของจอ Android ทั่วไป ซึ่ง ALPINE เขาปล่อยออกมาจะเป็นแรมสอง ROM สามสิบสอง จิก ซี พี ยู สี่ Core นะคะ ส่วนสเปคด้านในนั้นเดี๋ยวเราไปแจ้งรายละเอียดไว้ตอนหลังกันนะคะ ส่วนในตรงนี้จอ Android ALPINE ตัวนี้นะคะ เขาก็ตีแบรนด์ออกมาด้วย นี่ค่ะ จะมีโลโก้ ALPINE อยู่บนหน้าจอของเขาตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดสายไฟนะคะ สายไฟนำเข้าค่ะ แล้วก็จะมีชุด Pre Out มาให้นะคะ เขาก็จะมีชุด อ่า เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ มี แอม มี อาร์ ซี เอ out อะไรตัวนี้มาให้ และตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นที่เสียบไมค์นะคะ เราสามารถที่จะใช้งานเอาไมค์จอ Android ค่ะมาเสียบเข้าได้เลย แต่ว่าทาง ALPINE ไม่ได้มีมาให้นะคะ เราสามารถซื้อไมค์แยกได้ค่ะ เพื่อใช้ในงาน เวลาเรารับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ หรือการสั่งงานด้วยเสียง ก็สามารถที่จะให้เสียงมันชัดขึ้น แต่ว่าทางเราค่ะ ทาง พี วัน มีจำหน่ายนะคะ เป็นไมค์แบบนี้ เราสามารถเสียบและใช้งานได้เลยค่ะ ของเรามีจำหน่ายนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ชุดตัวนี้ค่ะ กล้องมองหลัง สามารถรองรับการใช้งานกล้องมองหลังได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัว จี พี เอส ตัวนี้มาให้เป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีชุดสาย USB มาให้สองชุดนะคะ มีแบบทั้ง สี่ พินและ หก พินค่ะ เห็นไหมคะ นี่คืออุปกรณ์ของ ALPINE ที่มีมาให้นะคะ จอ Android ALPINE รุ่น INE AW สี่ศูนย์เก้า เอส Android เวอร์ชันสิบสาม ที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ ALPINE โอ เอส เวอร์ชันใหม่ ซี พี ยู สี่ Core Rockchip ARM Cortex เอ สามสิบห้า หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ มาด้วย แรม สอง จิกะไบต์ ROM สามสิบสอง จิก ความละเอียดของหน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพั พันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ HD รองรับแอปพลิเคชันต่างๆ อาทิเช่น YouTube Netflix Google Map Look ที วี และอื่นๆอีกมากมาย สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Play Store ได้เลยนะคะ จอ ALPINE นี้ยังรองรับการใช้งานของกล้องทั้งแบบธรรมดา CVBS และแบบ AHD รองรับ control พวงมาลัย การเชื่อมต่อต่างๆ จะมี USB Wi-Fi BLUETOOTH AV IN AV OUT ชุด Pre Out รองรับไฟล์เสียงด้วยความละเอียดสูงที่เรียกว่าระบบ Hi-Res พิเศษสุดๆ ตรงที่ว่าจอตัวนี้ได้คุณภาพเสียงที่เซตมาจาก ALPINE โดยตรง จึงทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยม ระดับ High-End เลยทีเดียว หน้าจอตัวนี้จะมีทั้ง สอง ขนาดด้วยกัน มีทั้ง เก้า นิ้วและ สิบ นิ้ว จบการรีวิวไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆ คนไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ พี วัน Car Audio ทั่วประเทศของเราได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อหาไนท์โดยตรงที่ พี วัน สาขากำแพงเพชร โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ มาเบอร์เดียวกับเบอร์โทรได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ เดี๋ยวไนท์จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ สามารถคลิกสั่งซื้อได้เลยทั้ง Shopee และ Lazada นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ไนท์ทำคลิปอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าไนท์จะมารีวิวอะไรครั้งต่อไปนั้น กดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ให้ไนท์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ไนท์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย